สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับความคืบหน้า ในวันนี้นั้นทางด้านผู้สื่อข่าวช่อง8ได้มีการไปสัมภาษณ์ ตาชาญ ตาของน้องชมพู่ ที่บ้านของตาชาญ ได้มีการถามตาชาญ ถึงเกี่ยวกับคดีที่บอกว่า ใกล้จะจับคนร้ายได้แล้วซึ่งคนร้ายมันไม่รู้สึกรู้สาอะไร และมันก็1 ปีแล้ว ตาชาญนั้นอยากบอกอะไรกับคนร้าย ที่มันไม่รู้สึกรู้สาอะไร ตาชาญได้บอกว่า ตาก็เคยได้บอกไว้ ว่า ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราผิด เราก็รับสารภาพหนักก็จะได้กลายเป็นเบา ตาก็เคยได้บอกไว้ แต่มาจนถึงทุกวันนี้ จนถึงขนาดนี้แล้ว ตาก็คิดว่า ต้องยอมจำนนด้วยหลักฐาน ซึ่งในใจของตาได้มีการคิดไว้ มาจนถึง1 ปี ซึ่งมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ ผู้สื่อข่าวก็เลยได้สัมภาษณ์ว่า ถ้าตำรวจได้มีการระบุว่า คนนี้นั้นได้เป็นคนร้าย แล้วคนร้ายคนนั้นกลับเป็นคนที่ใกล้ชิดเรา เป็นญาติของเรา แล้วตาจะมีความรู้สึกตรงนี้อย่างไร ตาชาญได้ให้สัมภาษณ์ว่า ก็ต้องดูก่อนว่ามีความใกล้ชิดขนาดไหน คงต้องว่าด้วยหลักฐานและความในใจที่ได้บ่งบอกถึงความจริง และในตอนนี้ตาก็ยังมีความเชื่อมั่น ว่าไม่ใช่คนในครอบครัว 100% 100% 1000% ตามั่นใจว่าไม่ใช่คนในครอบครัว ว่าไม่ใช่ทั้งบุตรเขยและบุตรสาวตามั่นใจ และวันนั้นวันที่หลานหาย แม่ชมพู่พ่อชมพู่ก็ไม่อยู่ น้าเสริมน้าต่ายก็ไม่อยู่ ลุงพลและป้าแตนก็ไม่อยู่ น้าแต่น้าฝนก็ไม่อยู่เขาไปไหน ซึ่งพวกเขาก็มีไทม์ไลน์หมด ตากับยายก็ไปไร่ ตากับยายก็ได้มีการมองดูลุงพลและป้าแตนได้มีการกรีดยาง และมีการวัด GPS อยู่กับแม่น้องชมพู่ ส่วนพ่อสดิงเขาก็ได้มีการไปไถนา คือเรารู้หมดว่าลูกอยู่ตรงไหน วันนั้นเวลานั้นเรารู้หมด ตาก็เลยมีความมั่นใจ 100% 1000% ว่าไม่ใช่คนในครอบครัว และก็ขอขอบคุณท่านผบ.ตร.ที่ท่านยังไม่ทิ้งคดี และก็ขอขอบคุณมากที่ท่านผบ.ตร.ยังไม่มีการทิ้งคดีนี้ และตาก็มีความอบอุ่นใจ เพราะคำพูดของท่าน ที่บอกว่าให้ใจเย็นๆยังไงเราก็ไม่เลิกซึ่งตาก็จำได้ ผู้สื่อข่าวยังได้มีการถามตาชาญต่อว่า ถ้าหากว่าหลังจากนี้ ตำรวจได้มีการจับคนร้ายได้ ตาเชื่อว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดีขึ้น เพราะว่าตอนนี้ได้มีการขัดแย้งกันอยู่ใช่หรือไม่ ตาชาญบอกว่าใช่แน่นอน และตอนนี้ก็ใช่ ได้มีความขัดแย้งกัน และตาก็เชื่อแน่นอนว่าไม่ใช่คนในครอบครัวของเรา ซึ่งตอนนี้ การที่จะให้สัมภาษณ์ในนอกรอบในเรื่องของการที่มีคนสงสัย ตาชาญบอกว่าก็พูดไม่ได้ เพราะว่าได้บอกตำรวจไปหมดแล้ว ซึ่งไม่ขอตอบในเรื่องนี้ อดทนรออีกนิดหนึ่งซึ่งสู้มาถึงขนาดนี้แล้ว บางวันข้าวก็ไม่ได้กิน บางวันก็นอนไม่หลับ ก็เพราะจากความรุมเร้าปัญหาจากทุกสิ่งทุกอย่าง มีการกระทบกระทั่งบ้าง ดีบ้างร้ายบ้าง ไอ้หัวอกคนเป็นพ่อมันรู้สึกยังไง บางวันยายก็เกือบได้ไปหาหมอเกือบได้มีการฉีดยา มันเหนื่อยเหนื่อยกายยังพอทน ไอ้เหนื่อยใจสิมันท้อ ใครที่ได้มีลูกเหมือนตาชาญยายสมควร จะรู้จักเลย ว่ามันหนักใจและเหนื่อยใจแค่ไหน ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าท่านผบ.ตร.จะมีการแถลงแขวนคดี หรือจะยังไง ซึ่งหลังจากที่ตาชาญได้มีการให้สัมภาษณ์ จากนักข่าวช่อง8ทางฝั่งของ FC ของลุงพล ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยได้มีการพูดถึงสื่อช่อง8โดยได้บอกว่า นักข่าวอยากได้ข่าวแซะดีนัก ตาชาญฉลาดตอบ บริสุทธิ์สบายใจ เราเชื่อว่าลุงพลพ่อแม่ไม่ได้ทำร้ายน้อง แต่เราไม่ชอบที่แม่พยายามโยนความผิดให้ลุงพลตลอดเวลา ด้วยเพราะตนเองกลัวจะถูกทำร้ายจากคนร้าย นี่คือประเด็นที่หลายคนได้มีการสงสารลุง 100% 1000% ตามั่นใจ ไม่ใช่คนใกล้ชิด ไม่ใช่คนในครอบครัว ไม่ใช่ลูกเขย ลูกสาว เข้าใจนะ พวกมโน สงสารครอบครัวตาชาญ และลูกๆและครอบครัวลุงพลป้าแตนมาก ที่ตกเป็นเหยื่อโซเชียลมาโดยตลอด เราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเข้าใจครอบครัวนี้ผิด เพราะสื่อ พอวันเวลาผ่านไป เริ่มเห็นลักษณะนิสัยของหลายๆคน ก็เข้าใจและสงสาร คนที่น่าสงสารที่สุด คือพ่อแม่ ป้าแตน และพ่อแม่ ลุงและลูกๆของลุงป้า สู้ๆนะคะ จาก FC ลุงพลป้าแตนค่ะ ตำรวจยังสืบไม่ได้ว่าเป็นใคร ยังจะมาหลอกถามคนแก่ ไม่แขวนแล้ว นักข่าวพูดว่า พูดมาขนาดนี้ เหมือนรู้ว่าใคร อีกนิดเดียว อย่าให้สัมภาษณ์ พวกนี้มันไม่มีช่องไหน จริงใจหรอกค่ะ มันทำให้ครอบครัวเราพัง ช่องนี้ถามวกไปวนมา ไม่น่าจะให้ความรู้สึกดีๆหรอก ไม่ให้ราคาเราหรอก ดูจากการนำเสนอข่าวของลุงพล ระวังหน้าตา จะโดนถาม ไล่ให้จนมุม มันก็เอาไปบิดเบือนอีก จะหาเหตุจับลุงพล สัมภาษณ์แล้วก็ลงข่าวตามความจริงด้วย ไม่ใช่ว่า สัมภาษณ์อย่าง ลงไปอีกอย่าง ถ้าบิดเบือนขอให้ช่องล่ม ช่องนี้แหละทำเป็นมา พูดดีออกข่าวให้ลุงดี อยู่สักพัก ให้ตายใจ จะได้เข้าใกล้ลุง และพูดคุยกับลุงได้ ตอนนี้เป็นไงล่ะ ลายออกข่าวชี้นำว่าลุงเป็นผู้ร้ายซะงั้น ไม่เคยไว้ใจ ตั้งแต่แรกแล้ว ก็เป็นจริงอย่างที่คิดไว้จริงๆค่ะ ตาพูดดีมาก พอแล้วตาอย่าพูดเยอะ นักข่าวเชื่อใจไม่ได้